สวัสดีครับผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาดูรถเข้าใหม่กันนะครับเป็นรถล็อตเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับมาพร้อมกันนะครับก็มีทั้งเครื่อง1,600และ1,800นะครับสวยๆเลยนะครับไมล์น้อยๆน่าใช้งานนะครับสำหรับรถล็อตนี้นะครับถ้า มีเสียงนะครับเสียงเครื่องจักรเข้าไปดังนิดหน่อยก็ขออภัยนิดนึงนะครับเพราะตรงนี้เป็นโซนของช่างเนาะก็จะมีเสียงเล็กน้อยนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดนะครับของแต่ละคันคร่าวๆนะครับและแจ้งราคานะครับสำหรับรถที่เข้าใหม่นะครับเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่แต่ร้านเราวันนี้เมื่อตอนบ่าย3 โมงนะครับวันนี้เป็นวันที่8นะครับเดือน6นะครับปี 2564 นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดรถกัน นะครับว่าจะสวยนะครับเดิมน่าใช้ขนาดไหนนะครับสำหรับรถที่เข้าใหม่นะครับสำหรับคันนี้ก่อนเลยนะครับคันนี้เป็น Toyota Altis นะครับ 1.6G นะครับ 1.6G นะครับ ปี 2016.17 นะครับเป็นโฉม Minor Change เรียบร้อยนะครับเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำคันเดียวของทางร้านเลยนะครับสำหรับคันนี้นะเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่กำลังรอรถสีดำอยู่นะครับเข้ามาแล้วนะครับสวยมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับบอดี้เดิมสดๆนะครับบอดี้รอบตัวรถสดๆนะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักอย่างแน่นอนนะครับชนหนักอย่างแน่นอนนะครับก็คันนี้ก็เก็บรอยขนแมวอะไรต่างๆก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับเป็นตัว G นะครับตัว G นะครับก็เป็นตัวท็อปสุดของเครื่อง 1,600 นะครับ กุญแจก็เป็นรีโมท keyless ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับมีกุญแจสำรองให้ นะครับมีกุญแจสำรองให้นะครับนี่ นะก็สวยงามนะครับ ในส่วนของเรือนไมล์คันนี้นะครับเรือนไมล์อยู่ที่ 87,708 โลนะครับ 87,708 โลนะครับกับราคาเพียง 469,000 บาทนะครับ 469,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะ ก็เดี๋ยวในส่วนของเรื่องรายละเอียดตัวรถนะครับเดี๋ยวรอให้ทางเขาเก็บงานหน่อยนะครับเพราะว่าเบาะเบออะไรก็ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ขัดนะครับ คันนี้ก็ชมบอดี้กับเลขไมล์กันไปก่อนนะครับสำหรับ Toyota Altis นะคันนี้เป็นปี 2016 นะครับ16 เครื่อง 1,600 ตัว G เช่นเดียวกัน นะครับอ่ะมาดูกันต่อนะครับที่คันนี้นะครับพร้อมนำเสนอนะครับเป็น Toyota Altis นะครับ 1.8V นะครับ 1.8V นะครับตัวท็อปสุดแล้วนะครับปี 2017 โฉม Minor Change เรียบร้อย นะครับเป็นรถเดียวกันนะครับมาทั้งหมด4คันนะครับมาทั้งหมด4คันตอนนี้จอดอยู่3คันนะตอนนี้จอดอยู่3คันนะครับแต่มีมาทั้งหมด4คันนะครับราคาอยู่ที่ 569,000 บาทนะครับ 569,000 บาทเป็นตัวท็อปสุดนะครับสำหรับเครื่อง 1,800 ตัว V Toyota Altis ปี 2017 นะครับและไมล์น้อยมากนะครับเป็นรถหน่วยงานนะครับเป็นรถหน่วยงานนะครับจริงๆเขาไม่ให้ผมถ่าย นะครับแต่ผมมาแอบถ่ายนะก็ฝาก อุบไว้หน่อยนะครับไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับไฟตัดหมอกอะไรกระจังหน้าครบนะครับคันนี้เป็นตัว 1.8 ตัว V ตัวท็อปสุดนะครับกุญแจเป็นรีโมทนะครับเป็นปุ่ม push start นะครับเป็นปุ่ม push start นะครับด้านในเป็นโทนสีดำล้วน นะครับเป็นโทนสีดำล้วนนะครับไมล์อยู่ที่ 50,582 โลนะครับด่วนเลยนะครับ ใครที่กำลังหารถ Toyota Altis ไมล์น้อยนะครับเข้ามาเพียง 4 คันเท่านั้นนะตอนนี้นะครับสำหรับ 1.8 ตัว V ท็อปสุดนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับทุกอย่างครบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น cruise control นะครับ Paddle Shift นะครับหน้าจอ touch screen นะครับมีระบบนำทาง Navigator นะครับ Air Auto นะครับต่างๆนะเกียร์ CVT 7 Speed นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับสีดำนะครับทั้งสองฝั่งนะครับเป็นปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับสภาพด้านในสวยนะครับบอดี้เดิมนะครับบอดี้เดิมนะครับก็มีเก็บงานเล็กน้อย นะครับมีเก็บงานเล็กน้อยนะครับในเรื่องของสีกันชนหน้าหลังนะครับ อาจจะมีเก็บสีกันชนหน้าหลังเล็กน้อยนะครับแต่รับประกันนะครับไม่มีชนหนัก นะครับพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับรถที่นี่นะเป็นรถหน่วยงานนะครับอันนี้ก็อุบไว้นิดนึงนะครับอุบไว้นิดนึง นะเรารู้กันเฉพาะในช่องนะครับก็สวยมากนะครับหลุดมาเพียง4คันเท่านั้นนะตอนนี้นะสำหรับเครื่อง 1.8 ตัว V นะครับท็อปสุดแล้วนะครับสำหรับ Toyota Altis นะครับมีเพียง4คันเท่านั้นนะตอนนี้นะกับราคา 569,000 บาทนะครับ 569,000 บาทนะครับไมล์น้อยทุกคันนะครับไมล์น้อยทุกคันรถสวยมากนะครับรถสวยมากนะครับอย่างคันนี้ก็ ไมล์อยู่ที่ 49,088 โลนะครับ 49,088 โล นะครับท็อปสุดแล้วนะครับสำหรับ Toyota Altis 1.8 ตัว V นะครับปี 2017 โฉม Minor Change นะครับมีกุญแจสำรองให้ทุกคันนะครับมีกุญแจสำรองให้ทุกคัน 1 ชุดนะครับกุญแจสำรองก็เป็นรีโมท keyless เช่นเดียวกัน นะครับอ่ะมาดูไมล์คันนี้กันอีกหนึ่งคัน นะครับมาดูกันนะครับ นะครับไมล์คันนี้ก็อยู่ที่ 47,431 โลนะครับ 47,431 โลนะครับสำหรับคันนี้นะ รถสวยมากนะครับบอดี้เดิมทั้งคันนะครับมีเก็บงานเล็กน้อยนะครับสีกันชนหน้าหลังนะครับก็มีรอยเบียดรอยถลอกเล็กน้อยนะครับสำหรับบางคัน นะแต่รถบอดี้เดิมนะครับไม่มีรอยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับเป็นรถเดิมๆไมล์แท้แน่นอน1รับประกันนะครับคุณภาพ 100%นะครับสำหรับรถที่นี่นะครับไม่มีกอไมล์อย่างแน่นอนนะครับรถมีประวัติศูนย์นะครับสามารถตรวจสอบเช็คได้เลยนะครับสามารถตรวจสอบได้เลยนะสวยมากนะครับสำหรับรถล็อตนี้นะครับใครที่กำลังหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนจริงๆนะครับ Toyota Altis นะครับบอกเลยมาไวไปไวแน่นอนนะครับสำหรับบริษัทเรานะครับลูกค้ารอค่อนข้างเยอะนะครับใครที่ได้ดูแล้วสนใจรีบโทรหาผมได้เลยนะครับไอเพชรยนต์ 089-480-7362 นะครับหรือจะเข้ามาดูรถนะครับด่วนเลยนะครับกรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1นะครับบริษัทเพชรยนต์เข้ามาติดต่อเซลล์ที่ชื่อไอได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับด่วนเลยนะครับบอกเลยว่าล็อตนี้ไม่ได้มาง่ายๆนะครับสำหรับ 1.8 ตัว V ไมล์เท่านี้รถสวยมากนะครับรับประกันนะขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้นะครับสวัสดีครับ